สวัสดีครับผมโดมกรรน,นะครับถ้าเกิใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะหลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้วจนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่นตัวนี้เลย บ o มกรูต a า Shot นะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสก,กัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจอันดับแรกเลยก็คือตัวกรูต a าไทโอนนะครับที่ทางบูมกรูต้าช็อ t เขาใช้เนี่ยได้รับรางวัลครับรางวัลการันตีจากงาน s o ล l International ปีที่ผ่านมานี่น,นะครับรวมถึงสารสก,กัดพรีเมียมอีก20กว่าชนิดนะครับอันนี้เรียกว่าทำให้มันปังมากๆรู้สึกได้ว่าทานแล้วเนี่ย เห็นผลตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมมากๆเลยยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้ทั้งวิ่งทั้งออกไปปั่นจักรยานแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟอีกกิจกรรม o u t ดอ o r ตากแดดทั้งหมดอย่างนี้คุณต้องมีตัวช่วย <S <S แล้วที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบพวกเรามากๆก็คือเรื่องของความสะดวกในการรับประทานนะครับคือจริงๆแล้วเข้ามาในรูปแบบของผงพร้อมรับประทานได้เลยไม่ต้องทานกับน้ำหรืออะไรให้วุ่นวายครับทาน์ฉะเลยรสชาติดีด้วย ยังไงผมแนะนำเลยครับสำหรับบูมกูต้าชอตใครสนใจนะครับอยากจะมีประสบการณ์ดีๆแบบโดมนะครับติดต่อซื้อได้เลยครับจากตัวแทนบูมกูต้าชอตทางดีไอคอนกรุ๊ปทั่วประเทศค,ครับบูมกูต้าชอตกูต้านี้ที่โดมเลือกครับ